คนส่วนใหญ่ มักเข้าใจว่า คุณค่าของชีวิตนั้น ขึ้นอยู่กับการได้ประสบความสำเร็จ ในธุรกิจหน้าที่การงาน หรือการแสวงหาทรัพย์สินเงินทอง แต่ในความเป็นจริงแล้วน่ะ คุณค่าของชีวิต อยู่ตรงที่ ใครได้ทุ่มเทสร้างบารมี มากกว่ากัน ได้ปรับปรุงแก้ไขฝึกฝน อบรมตนเอง จนกระทั่งสามารถ เข้าถึงพระรัตนตรัยภายในตัวได้ แล้วก็ทำหน้าที่เป็นผู้ให้แสงสว่างแก่โลก เป็นผู้นำบุญยอดกัลยาณมิตรนำพาเพื่อนมนุษย์ ให้เข้าไปถึงจุดแห่งความสมปรารถนาได้อย่างปลอดภัยและก็เข้าถึงความสุขที่แท้จริง โดยไม่หวาดหวั่นต่ออุปสรรคใดๆ กระทั่งมีชัยชนะ ถึงจุดหมายปลายทางคือที่สุดแห่งธรรม อย่างนี้ จึงจะได้ชื่อว่า ดำเนินชีวิตได้มีคุณค่าอย่างแท้จริงนะจ๊ะ มีพระพุทธวจนะที่ปรากฏ ในขุททกนิกายธรรมบทว่า ใครๆก็ไม่สามารถ ที่จะนับคำนวณบุญ ของบุคคลผู้บูชาอยู่ ซึ่งบุคคลบุคคลบูชา คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือเหล่าพระสงฆ์สาวก ผู้ก้าวล่วงทำเครื่องเนิ่นช้าได้แล้ว ผู้มีความเศร้าโศก และความคร่ำครวญอันข้ามพ้นแล้ว ผู้นิพพานแล้ว ไม่มีภัยแต่ที่ไหนๆโดยการนับหรือด้วยวิธีการใดๆก็ตาม ว่าบุญนี้มีประมาณเท่าใด การบูชาบุคคลที่ควรบูชา นอกจากจะเป็นอุดมมงคล สำหรับชีวิตแล้ว ยังเป็นทางมาแห่งมหาคตกุศล อันยิ่งใหญ่อีกด้วย พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเหล่าพระอรหันตสาวก ล้วนเป็นบุคคลผู้บังเกิดขึ้นได้ยากในโลก เป็นเนื้อนาบุญอันประเสริฐ เป็นทักขิไณยบุคคล ฉะนั้นใครก็ตาม ที่ทำการสักการะบูชาท่าน โดยจิตที่เลื่อมใสศรัทธา ไม่ว่าท่านเหล่านั้น จะยังทรงพระชนอยู่ หรือดับขันไปแล้วก็ตาม บุญใหญ่ย่อมเกิดขึ้นกับบุคคลผู้บูชา และอานิสงส์ของการบูชานั้น ย่อมทำให้บุคคลนั้น บังเกิดอยู่ในสุคติภูมิ ไม่ตกไปสู่ทุคติเลย เหมือนกับเรื่อง ที่เราจะได้มาติดตาม รับฟังกันในวันนี้นะจ๊ะ ความเดิมจากคราวที่แล้ว ถึงตอนที่นางเสสวดีผู้มีบุญ ได้ไปอยู่กับพ่อค้าหนุ่ม สมัยนั้น พระสารีบุตรเถระทราบว่า ตัวท่านกำลังจะสิ้นอายุไข จึงคิดจะไปตอบแทนคุณโยมมารดา ก่อนจะปรินิพพาน ท่านจึงไปทูลลาพระบรมศาสดา ที่พระเชตวันมหาวิหาร เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้า รับทราบแล้ว ก็พาพระภิกษุบริวาร เดินทางมุ่งหน้าไปจนถึงบ้านนาลันทา และท่านก็เทศโปรดโยมารดา จนบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน พอรุ่งเช้าท่านก็ปรินิพพาน ในห้องที่ท่านเกิดนั่นเอง ครั้นพระสารีบุตรเถระปรินิพพานแล้ว เหล่าทวยเทพและพุทธบริษัทสี่ ต่างก็พากันสักการบูชาพระเถระ อยู่ตลอดเจ็ดวัน จากนั้นก็ได้ช่วยกันสร้างจิตกาธานสูงถึง หนึ่งร้อยศอก แล้วสลายร่างท่าน ด้วยไม้กฤษณาและไม้จันหอม ฝ่ายนางเสสวดี ทราบข่าวการปรินิพพานของพระสารีบุตร ก็คิดจะไปบูชาพระธรรมเสนาบดี จึงสั่งคนรับใช้ ให้ถือพระอบดอกไม้ทองคำและของหอม แล้วไปลาพ่อของสามี แต่พ่อสามีก็ได้พูดห้ามปรามนาง ด้วยความห่วงใยว่า อย่าไปเลยลูก เจ้ากำลังมีครรภ์แก่ ในที่นั้นคนก็มากมาย เจ้าอาจถูกผู้คนเบียดเสียดหรือเหยียบเอาได้ ส่งดอกไม้และของหอมไปก็พอแล้ว นางผู้มีกำลังศรัทธาแรงกล้าคิดว่า ถึงแม้ว่าเราจะต้องตาย ในสถานที่นั้น เราก็จะไปถวายสักการะบูชา สรีระของพระธรรมเสนาบดีให้ได้ จึงออกเดินทางไปพร้อมกับหญิงรับใช้ นางได้ยืนประนมมือ บูชาด้วยของหอม และดอกไม้เป็นต้น บังเอิญว่าในขณะนั้น มีช้างเชือกหนึ่ง ของพวกข้าราชบริพาร ที่พากันมาบูชาพระธรรมเสนาบดี ได้เกิดอาการตื่นคน วิ่งมาทางนั้นพอดี ผู้คนต่างตกใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พากันวิ่งหนีตายเพื่อเอาชีวิตรอด ส่วนนางเสสวดีเป็นหญิงมีครรภ์ ครั้นเกิดพลาดล้มลง ทำให้ฝูงชนที่กำลังแตกตื่น ได้เหยียบนางจนตายลงในที่นั้น นางได้ทำการบูชาสักการะ โดยจิตที่เลื่อมใสในพระธรรมเสนาบดี พอนางละจากโลกแล้ว ก็ได้ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีเหล่านางเทพนารีหนึ่งพันนางเป็นบริวารแวดล้อม เทพนารีผู้เกิดใหม่ ได้ตรวจตาดูทิพยสมบัติของตน ใคร่ครวญถึงเหตุ ที่ทำให้ตนได้ทิพยสมบัตินี้ด้วยบุญอะไร ครั้นรู้แล้ว ก็ยิ่งทำให้มีจิตเลื่อมใสในพระรัตนตรัยมากยิ่งขึ้น เทพธิดาได้ประดับ ด้วยเครื่องประดับ ที่บรรทุกเกวียนได้ถึงหกเล่มเกวียน มีเหล่าเทพนารีหนึ่งพันนางแวดล้อม ได้ลงมาจากดาวดึงส์พิภพพร้อมทั้งวิมาน เพื่อจะถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้า ทำให้ทิศทั้งสิบสว่างไสว ดุจพระจันทร์และพระอาทิตย์ส่องสว่าง พอมาถึงที่ประทับของพระบรมศาสดา เธอก็ลงจากวิมาน ก็ไปถวายบังคมพระพุทธองค์ แล้วยืนประนมมืออยู่ ขณะนั้น พระวังคีสาเถระ นั่งอยู่ใกล้กับพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงทูลขออนุญาตพระผู้มีพระภาคเจ้า เพื่อถามถึงบุญที่เทพธิดานางนี้ทำไว้ เมื่อได้รับพุทธานุญาตแล้ว พระเถระจึงกล่าวว่า ดูก่อนแม่เทพนารี อาตมาได้เห็นวิมานเธอ งดงามด้วยแก้วผลึก มีข่ายเงินและข่ายทองคำ มีพื้นวิจิตรด้วยรัตนสีต่างๆเป็นสถานที่น่ารื่นรมยินดี เป็นสถานที่อันน่าทัศนายิ่งนักเหมือนเนรมิตไว้เป็นอย่างดี ซุ้มประตูเป็นแก้วเจ็ดประการ ที่ลานวิมานก็เรียงรายไปด้วยทรายทองงดงาม ส่องสว่างไปทั่วทั้งสิบทิศ เหมือนพระอาทิตย์ส่องสว่างในท่ามกลางท้องฟ้า มีรัศมีตั้งหนึ่งพันกำจัดความมืดในสารธการได้ วิมานเธอส่องแสงเหมือนกับแสงแห่งเปลวไฟ ที่กำลังลุกโชนอยู่บนยอดเขา ในเวลากลางคืน วิมานนี้เป็นวิมานลอยอยู่ในอากาศ มีเสียงก้องกังวาน และเสียงดนตรี คือกลอง พิณ และกังสดาล ประโคมอยู่ไม่ได้ขาด สุทัศนเทพนครอันเป็นเมืองของพระอินทร์ ซึ่งมั่งคั่งโดยทิพยสมบัติชั้นใด วิมานของเธอก็ฉันนั้น ทั้งยังฟุ้งไปด้วยกลิ่นหอม ของมวลหมู่บุปผชาติหลากชนิด มีดอกพุดซ้อนและดอกกุหลาบเป็นต้น ที่กำลังแย้มบาน ส่งกลิ่นหอม วิมานนั้นตั้งอยู่ริมฝั่งสระโบกขรณี อันน่ารื่นรม เรียงรายไปด้วยต้นสน และต้นไม้ที่มีกลิ่นหอม มีทั้งไม้เลื้อยห้อยย้อย ลงมาจากใบตาลและมะพร้าว คล้ายกับข่ายแก้วมณี และแก้วประพาน อันเป็นของทิพย์ที่บังเกิดขึ้น สำหรับท่านผู้มียศใหญ่ อันหนึ่ง ต้นไม้ ดอกไม้ และกับผลไม้ ซึ่งเกิดอยู่ในน้ำและบนบก ทั้งเป็นรุกขชาติที่มีอยู่ในเมืองมนุษย์ และก็ไม่มีในเมืองมนุษย์ ตลอดจนพันไม้ทิพย์ประจำเมืองสวรรค์ ก็มีพร้อมสรรพอยู่ใกล้วิมานของเธอ เธอได้ทิพยสมบัตินี้ ด้วยผลแห่งการประพฤติชอบทางกาย ทางวาจาทางใจ และการสำรวม การฝึกอินทรีย์อย่างไร เพราะผลแห่งกรรมอะไร เธอจึงได้มาเกิดในวิมานนี้ แม่เทพนารี ขอเธอจึงบอกถึงผลกรรม ซึ่งเป็นเหตุให้ได้วิมานนี้แก่อาตมาด้วยเถิด นางเทพนารีกราบเรียนพระเถระว่า ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ วิมานที่ดิฉันได้มาน่ะ เกิดจากการนำดอกไม้และเครื่องสักการะ ไปบูชาอธิธาตุ ของพระธรรมเสนาบดี ด้วยความเลื่อมใสศรัทธา เมื่อดิฉันละจากอัตภาพนั้นแล้ว จึงได้มาเกิดในท่ามกลางวิมานหลังนี้เจ้าค่ะ หลังจากนางเทพนารี ได้กราบเรียนถวายพระวังคีสะเถระดังนี้แล้ว นางพร้อมด้วยเหล่าเทพนารีทั้งหลาย ก็พากันกราบถวายบังคมลาพระบรมศาสดา แล้วกลับขึ้นไปสู่วิมานของตน วิมานนั้นก็ค่อยๆลอยเลื่อนกันไปบนท้องนภาอากาศ กลับสู่ดาวดึงส์พิภพตามเดิม เห็นไหมจ๊ะ ว่าการบูชาบุคคลบุคคลบูชา เป็นมงคลนั้นสูงสุด และย่อมมีพรานิสงส์มาก ทั้งยังเป็นการยกใจของตนให้สูงส่งขึ้น และยังสามารถยกใจผู้อื่นให้สูงขึ้นได้อีกด้วย เหมือนกับนางเสสวดีสาวิกา ผู้มีปัญญาในการแสวงหาบุญ ฉลาดในการสั่งสมบุญกับตัว โดยไม่กลัวตาย ซึ่งการบูชาบุคคลที่ควรบูชา นอกจากจะเป็นการแสดงความเคารพ ในคุณธรรมความดีของท่านผู้หมดกิเลสเหล่านั้นแล้ว ยังเป็นการสร้างแรงบันดาลใจ ทำให้เรานะเกิดกำลังใจ ในการทำความดีที่ยิ่งยิ่งขึ้นไป และก็เป็นเครื่องนำพาตนนะให้ไปสู่เป้าหมายอันสูงสุดของชีวิตได้ คือการได้หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ ไปสู่อายตนะนิพพาน และที่สุดแห่งธรรม และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การบูชาด้วยการตั้งใจปฏิบัติธรรม ให้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวนั้น ได้ชื่อว่าเป็นการบูชาอย่างยิ่ง เป็นสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ทรงสรรเสริญด้วยนะจ๊ะ ในที่สุดนี้เนี่ย หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรานามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์